ทอดมันข้าวโพดหมูสับจ้า สวัสดีจ้า ย่าหมุนเบลเยี่ยม วันนี้มาเจอกันอีกแล้วเด้อ วันนี้ย่าหมุนจะพาทำทอดมันข้าวโพด ย่าหมุนจะมาอวดข้าวโพดนะคะ ปีนี้ไม่มีข้าวโพดไทยค่ะ ปลูกปีแรกลองเอาข้าวโพดหวานมาปลูก นี่ค่ะ จะทำทอดมันข้าวโพด สวยเหมือนกันค่ะ ที่จริงซื้อกินก็ถูกๆ แต่ว่าเราปลูกเองรสชาติต่างกันจ้ะ อันนี้จะหวานกว่าค่ะ ย่าหมุนเก็บหมดแล้ว ไปเราไปทำทอดมันข้าวโพด ย่าหมุนจะพาทำทอดมันข้าวโพด ก็จะมีข้าวโพดหนึ่งถ้วยค่ะ ย่าหมุนจะฝานเอา อย่าฝานให้ถึงซังมันเด้อค่ะ มันจะแข็งนี่ค่ะ เนี่ยเนี่ยย่าหมุนจะประมาณเนี้ย อย่าให้ถึงแกนมันเด้อ แล้วก็หมู หมูสับเนี่ยย่าหมุนใช้ส่วนสะโพก มันจะมันหน่อยๆค่ะ ก็มีพริกไทย แป้งสาลีอเนกประสงค์ หรือจะเอาแป้งทอดกรอบก็ได้ค่ะ นี่ก็น้ำมันหอย ผงปรุงรส ย่าหมุนจะไม่ใส่ผงชูรสนะคะ อันนี้จะเป็นใบมะกรูด ส่วนพริกแดง ถ้าใครไม่กินเผ็ดไม่ใส่ก็ได้นะคะ ไม่ต้องตามสูตร แต่วันนี้ย่าหมุนจะไม่ใส่ค่ะ เพราะว่าไม่ชอบ เอาออกไป แต่ย่าหมุนใส่กระเทียมพริกไทย รากผักชี ลงไปในเนื้อหมูแล้วค่ะ เพราะว่าย่าหมุนจะทำเหมือนหมูบะช่อค่ะ และแต่ความชอบเด้อ ถ้าใครชอบแบบสูตรทอดมันใส่พริกแกงแดงก็ใส่ค่ะ แต่ย่าหมุนไม่ใส่ อันนี้ข้าวโพดย่าหมุนปลูกเอง ความหวานมันจะมีมาก ย่าหมุนจะไม่ใส่น้ำตาล ไปเราไปปรุงกัน เนื้อหมู ส่วนเนื้อหมูในย่าหมุนใช้ส่วนสะโพกจ้ะ บดเอา แล้วก็ย่าหมุนจะมาโขลกรวมกับกระเทียมพริกไทยรากผักชี เพราะว่าย่าหมุนไม่กินพริกแดง ไม่ชอบค่ะ เนี่ย หมูเทลงไป มากน้อยก็ตวงเอานะคะ แล้วก็ย่าหมุนจะใส่น้ำมันหอย ใช้มือนวดเอาค่ะ นี่ค่ะ ข้าวโพดของเรา จากสดสดจากต้น พริกไทยผงเข้าไปหน่อยนึง รสดี ใส่แค่นี้ค่ะ ใบมะกรูด แป้ง ทอดกรอบก็ได้ค่ะ หรือแป้งอเนกประสงค์ก็ได้ ย่าหมุนลืมไป ใส่ไข่เข้าไปด้วยค่ะ ใส่ฟองหนึ่ง ทำง่ายๆค่ะ ถ้าเด็กทานให้ระวังนะคะ ใส่พริกไทยเยอะไปเดี๋ยวเด็กจะเผ็ด หวานเค็ม ทอดมันข้าวโพดเค็มจะไม่อร่อยเด้อ ระวังความเค็มนะคะ ทีนี้เราก็ พักไว้ เดี๋ยวไปทอดกันค่ะ เทน้ำมันลงไปเลย เล็กใหญ่แล้วแต่ชอบนะคะ ตักลงไป บี้ๆให้มันแบนหน่อย ใช้ไฟปานกลาง อย่าให้ไหม้นะคะ พักให้มันเย็นแล้วจัดใส่จานจ้ะ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกับย่าหมุนใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ